สวัสดีครับผมเฮียคองนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่นี่ครับบึงสำราญเรามา test ตกปลาด้วยสายเอ็นสองรุ่นนี้นะครับนี่คือสายเอ็นแบรนด์ Fishking ตัวนี้เป็นสายเอ็น Fishking Expert เป็นสายเอ็นโหลดและอีกตัวหนึ่งก็เป็น Fishking Plus อันนี้เป็นสายเอ็นเต็มเราผลิตสายเอ็นมาสองรุ่นสายเอ็นโหลดกับสายเอ็นเต็มนะครับสายเอ็นตัวนี้จำหน่ายดีมากๆจนบางเบอร์บางขนาดได้หมดไปแต่ตอนนี้เราสั่งผลิตเข้ามาเติมแล้วนะครับอ่ะเรามาเริ่มจากสายเอ็นโหลดก่อนมีด้วยกันสี่สีนะครับน้ำเงินเข้มสีเขียวสดสีเหลืองสดแล้วก็สีส้มให้ลูกค้าสามารถเลือกใช้สีสดๆได้เลยนะครับสายมีตั้งแต่ขนาดสิบปอนด์สิบสองปอนด์สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบและก็ห้าสิบนะฮะสี่สิบปอนด์ห้าสิบปอนด์วันนี้ผมเอามา test บ่อบึงสำราญนะโอเคผ่านเลยนะฮะสายตีลื่นตี smooth เพราะมันเป็นสายเอ็นโหลดอัดปลาได้ดีมากนะฮะแรงดึงสูงมากนะครับนี่คือสายเอ็น Fishking Expert นะครับในการตกปลาทั่วๆไปถ้าเบอร์เล็กก็ตกพวกปลาเก็ตตกสปิวตกหน้าดินนะฮะพวกสิบห้าปอนด์ยี่สิบปอนด์ได้ตกเขื่อนได้หมดนะฮะตั้งแต่ยี่สิบปอนด์สามสิบปอนด์นี่สบายมากแล้วถ้าเล่นปลาบึกนี่สี่สิบถึงห้าสิบปอนด์สบายนะฮะผ่านมาแล้ว test มาแล้วตัวต่อไปคือสายเอ็น Fishking Plus ตัวนี้เป็นสายเอ็นเต็มมันก็มีตั้งแต่สิบปอนด์สิบสองปอนด์สิบห้าปอนด์ยี่สิบปอนด์ยี่สิบห้าสามสิบ สี่สิบ และก็ห้าสิบปอนด์เหมือนกันตัวนี้ก็เอามา test บึงสำราญก็โอเคนะฮะในสายเอ็นทั่วๆไปนะฮะบางที test ปลาแล้วนะฮะปลาบึกสัก สอง สาม ตัวอาจจะต้องตัดช่วงผูกลูกหมุนนะฮะแต่ตัวนี้ผมเอามา test แล้วสี่สิบปอนด์ห้าสิบปอนด์อัดปลาบึกเป็นสิบตัวไม่ต้องตัดเลยนี่มันเป็นข้อดีของสาย Fishking Plus ตัวนี้นะฮะเพราะว่าไม่ต้องนั่งมาตัดช่วงห้าสิบเมตรเม็ดหนึ่งเพื่อมานั่งผูกต่อใหม่ผมการันตีเลยอัดปลาได้หลายๆตัวสายไม่ขาดตรงช่วงตะกร้อแน่นอนสายเอ็นสองตัวนี้ได้นำเข้ามาแล้วนะฮะตอนนี้บางเบอร์บางขนาดที่ขาดไปเพราะอะไรเพราะมันจำหน่ายดีมากนะฮะจนสินค้าขาดไปนะครับผมบอกได้เลยคุณภาพของสายทั้งสองตัวนี้ไม่แพ้แบรนด์ดังๆเลยราคาอยู่ที่ม้วนละร้อยกว่าบาทเองนะครับนักตกปลาทั่วไปสามารถจับต้องได้ใครสนใจเอ็นโหลดก็เป็น Fishking Expert ใครสนใจเอ็นเต็มก็เป็น Fishking Plus นะครับสามารถสั่งซื้อทุกช่องทางของ Youlovefishing ได้เลยครับ